โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก FC คลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจเจษดาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100%วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจ ฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับ เดี๋ยวคืนวันนี้ยูโรเริ่มแล้วนะครับ รับรองว่าเข้มข้นแน่นอนอย่าลืมแอดไลน์นะครับ @VIPKLN นะครับ เอาสำหรับคลิปแรกในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นออเดิร์ฟเป็นน้ำจิ้มกันก่อนนะครับ 3 คู่ในคลิปแรกไปที่ฟุตบอลลีกของไอร์แลนด์ทั้งหมดนะครับ เวลาที่ 1:45 ครับเดอร์รี่ซิตี้อันดับ 8 จะเปิดบ้านเจอกับโบฮีเมียนอันดับ 5 เดอร์รี่ซิตี้เนี่ยมี 17 แต้มนะครับ เกมล่าสุดบุกชนะร็อกเฮด้ามา 2-1 นะครับ ตัวหลักโจเซฟทอนสันกับเจมส์อาคินทุนเด้ยืนหน้าเป้า ฝั่งของโบฮีเมียนมีอยู่ 20 แต้มนะครับ เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มวอเตอร์ฟอร์ด 3-0 นะครับ รอสเทียนี่ข้างหน้าเป็นจอร์จเคลลี่นะครับ เจอกันมาเกมล่าสุดเดอร์รี่ซิตี้เนี่ยบุกชนะ 2-1 นะครับ ก่อนเกมเขายกให้โบฮีเมียนบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อย คือถ้าดูจากฟอร์มเนี่ยโบฮีเมียนชนะ 4 จาก 5 เกมหลังสุดก็ถือว่ากำลังเล่นได้ดีครับ แต่ว่าเดอร์รี่ซิตี้ก็อยู่ในฟอร์มที่เหนียวแน่นเหมือนกันนะครับ ไม่แพ้ใน 5 เกมหลังสุด ดังนั้นดูแล้วซื้อ 2 มุมนะครับ เชียร์ไปที่เดอร์รี่ซิตี้เจ้าถิ่นครับ ไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับ ขยับไปที่เวลาตี 1:45 ครับ ดันดาร์กอันดับ 7 จะเปิดบ้านเจอกับวอเตอร์ฟอร์ดอันดับ 10 ดันดาร์กเนี่ยมี 17 แต้มนะครับ เกมล่าสุดบุกชนะเซนต์แพทริกมา 2-0 ครับ ตัวหลักก็คือแพทริกแม็กเอลินี่นะครับ กับเดวิดแม็กอินราน ฝั่งของวอเตอร์ฟอร์ดมี 6 คะแนนครับ เกมล่าสุดบุกไปแพ้โบฮีเมียนมาเละเทะ 0-3 นะครับ คู่หน้าเป็นเจมส์เวดเล่นกับจอห์นมาตินนะครับ เกมแรกที่เจอกันดันดาร์กบุกถล่ม 3-0 ครับ คู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ดันดาร์กเหนือกว่า คือวอเตอร์ฟอร์ดฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยนะครับ ถึงตรงนี้แพ้มา 7 เกมติดนะครับ ในขณะที่ดันดาร์กนี่เอาง่ายๆว่าเกมรุกค่อนข้างเฉียบคมนะครับ ขนาดไปเยือนยังบุกถล่ม 3-0 เกมนี้เล่นในบ้านครับ ผมก็มองว่าดันดาร์กเหนือกว่านะครับ จะชนะขาดถึง 2 ประตูได้ในคืนวันนี้นะครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 2ตรงครับ แชมร็อกโรเวอร์รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับฟินฮาร์ปอันดับ 6 แชมร็อกมีอยู่ 30 แต้มนะครับ เกมล่าสุดบุกชนะลองฟอร์ดมา 1-0 ครับ 3 แนวรุกก็มีเกแฮมเบิร์ก รอรี่เกฟเน่ แล้วก็แอรอนกรีนนะครับ ฝั่งของทีมเยือนอย่างฟินฮาร์ปเนี่ยมี 18 คะแนนครับ เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับสลิโกโรเวอร์มา 1-2 นะครับ คู่หน้าเป็นทันโอโวลาบี้เล่นกับอดัมโฟลี่นะครับ เกมแรกที่เจอกันแชมร็อกบุกชนะ 2-0 ครับ แน่นอนก่อนเกมเขายกให้แชมร็อกโรเวอร์เหนือกว่านะครับถือว่าไปแชมร็อกฤดูกาลนี้ถือว่าเปิดออกสตาร์ทมาค่อนข้างดีมากๆนะครับ แข็งแกร่งทั้งในแล้วก็นอกบ้านในขณะที่ฟินฮาร์ปนี่เอาง่ายๆว่ายังควานหาชัยชนะแต่ละนัดลำบากเหลือเกินนะครับ เกมรับก็มีปัญหาด้วยนะครับ ผมยังชอบไปที่แชมร็อกโรเวอร์นะครับ ดูแล้วเอาง่ายๆฟินฮาร์ปไม่น่าตั้งอยู่ครับ 1 ประตูมีแน่ไปลุ้นประตูที่ 2 เชียร์แชมร็อกนะครับ สรุป 3 ทีมครับ ผมชอบเจ้าบ้านหมดเลยครับเดอร์รี่ซิตี้ ดันดาล์ค และแชมร็อกโรเวอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ครับ ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย